รัสมรสิทธิโชคชูชัยนะคะ ก็งานบุญเราก็ไม่เคยพลาดนะคะ แล้วก็วันนี้ได้รับเกียรติเป็นพิธีกรในวันนี้รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆนะคะ วันนี้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนี่ยได้มาร่วมเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ ด้วยการมาทำบุญในงานประจำปีของวัดทองแห่งนี้นะคะ โดยเราเนี่ยเราเป็นชาวพุทธนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เริ่มความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวและตัวเองนะคะ ด้วยการมา งานร่วมงานประจำปีของหลวงพ่อดำณวัดทองในวันนี้นะคะ แล้วก็ได้กราบไหว้เจ้าวัดเจ้าวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดทองนะคะ แล้วก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เจ้าพ่อจุ้ย เจ้าพ่อจันทร์เจ้าพ่อร่องขาว เจ้าพ่อพวงมาลัยนะคะ เพื่อให้ความสิริมงคลเกิดขึ้นแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดนะคะในวันนี้นะคะ งานในวันนี้เนี่ยทางคณะลิเกโรงใหญ่พงศักดิ์สวนศรีนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านคณะเจ้าภาพนะคะ คุณพี่เฉลิมชัยผู้ทอง คุณพี่นิสาพัฒนกุลกิจโภคินนะคะ ที่ท่านได้บนไว้กับหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์นะคะณวัดทองแห่งนี้และท่านก็ศักดิ์สิทธิ์จริง ๆนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ให้เกียรติปรบมือดังๆให้แก่ท่านคณะเจ้าภาพด้วยค่ะ ขอให้คณะเจ้าภาพนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ เป็นพันล้านหมื่นล้านเลยนะคะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านในวันนี้ก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่กันทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้อย่างที่เรียนไปนะคะเรามีลิเกโรงใหญ่นะคะพงศักดิ์สวนศรีนะคะ แต่เราไม่ได้มาคณะเดียวนะคะ วันนี้เนี่ยเรานำคณะลิเกชื่อดังนะคะมาไม่ว่าจะเป็นคุณหนุ่มเทพบัญชานะคะ คุณต้อมนิรันดร์อัญชลีนะคะ แล้วก็คุณนัท ชัยอนันต์นะคะ แล้วก็อีกหลายๆคณะนะคะมารวมกันณเวทีในวันนี้ ซึ่งต้องเรียนให้ทราบว่าหาชมได้ยากมาก เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยคิวทองแน่นมากนู่นคิวแน่นไปถึงปลายปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยขอให้ทุกๆท่านเนี่ยเพลิดเพลินไปกับการแสดงของคณะของเรานะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่นะคะ งานบุญงานกุศลทุกๆงานนะคะ ขอฝากคณะลิเกโรงใหญ่พงศักดิ์สวนศรีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องทุกๆคนด้วยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่ออยู่บนเวทีนะคะ ติดต่อมาได้เลยเรางานมาตลอดนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยที่ขาดไม่ได้ก็คือคุณพ่อพงศักดิ์สวนศรีไม่ได้มาคนเดียว วันนี้เนี่ยนำลูกสาว สวยเก่งมีความสามารถ แล้วก็ต้องเป็นถือว่าเป็นศิลปินรุ่นใหม่ที่สื่อสารวัฒนธรรมของไทยนะคะ ให้ลิเกเนี่ยของเราเป็นอยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไปนะคะ วันนี้ทุกคนจะได้พบกับน้องทราย พิสาสวนศรีนะคะ หรือทราย KPN นะคะ แล้วก็อาจารย์เลิฟด้วยนะคะ ไม่ทราบว่าวันนี้ทุกๆท่านพร้อมหรือยังคะขอเสียงหน่อยค่ะ ยังไม่ดังค่ะยังไม่ดังขอเสียงดังๆอีกนิดนึงค่ะ โอเคก่อนจะพบกับไฮไลท์ของวันนี้นะคะ ขอฝากด้วยนะคะว่าวันที่ 2 กรกฎาคมนะคะ เราจะมีคณะพงศักดิ์สวนศรีนะคะ ได้เกียรตินะคะ ไปร่วมฉลองสมโภช 90 ปีของ ศาลาเฉลิมกรุงนะคะ ซึ่งเป็นงานใหญ่ที่สุดนะคะของเรานะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ทุกๆท่านพร้ นะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลาขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคอนเสิร์ตจากน้องทราย KPN ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีกรสักครั้งนะครับ